ก็คือ นาบอกนาเขียนพู่กันจีน ช็อตกอล์ฟหนึ่งช็อตอ่ะมันเหมือนเราเขียน ฝึกเขียนพู่กันจีนตัวอักษรใหญ่ๆบนกระดาษถ้าเป็นหนังจีนนะมันเหมือนกับ จอมยุทธที่แม่งถือแบบยาวแบบนี้ด้วยซ้ำคือ สมาธิต้องเด็ดขาดมากเลยรู้ว่าจะทำอะไรแล้วลงไปปุ๊บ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 หนึ่งอันจบ แล้วสมมติว่าเราถูกสั่งให้เขียนแบบนี้ตัวอักษรเดียวกัน สิบครั้ง เราจะคิดว่าเขียนเหมือนเดิมไม่ได้นะ เพราะถ้าเขียนเหมือนเดิมจะกลายเป็นระวัง แต่เรารู้เลยว่ากูจะเขียนตัวอักษรเนี้ยอีกทีเท่านั้นเอง นะแล้วทุกครั้งก็คือต้องเด็ดขาดเหมือนกัน งานเขียนตัวพู่กันจีนสมมติต่อให้เป็นตัวอักษรเดียวกัน ของศิลปินคนเดียวกัน มันไม่เหมือนกันเลยแล้วถ้าคนไม่เก่งด้วยมันจะดูออกว่าอารมณ์ของคนเขียน ใช่ป่ะเพราะเขาเขียนลายเส้น ตอนนั้นตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไง บางทีจะ อาจจะถึงขนาดว่า งานเขียนสมัยที่ฝึกกับตอนนี้ที่บรรลุแล้ว เพราะตัวของมันคงจะเปลี่ยนไปมีพลังเหมือนถ้าเป็นภาพวาดของศิลปินไทยคืออาจารย์ อาจารย์ ถวัลย์ดัชนี ใช่ไหมที่ ปุ๊บงานเขียนลากไปอีกทีเป็นม้าเป็นยักษ์เป็นอะไรมันไม่มีทางว่าจะอยู่ จะไปแล้วก็เริ่ม กิน มันต้อง บ่งอะไรบางอย่าง แต่ที่แน่คือความเด็ดขาดแต่ที่แกใช้ชอบชอบคำนี้นะ อหังการ เดินเข้าไปทีมึงต้องอหังการกับสิ่งที่มึงทำแต่ในขณะที่อหังการอหังการกับการทำแต่ต้อง อ่อนน้อมนะ ไม่ใช่เบ่ง แต่ก็ต้อง งานใหญ่บึ้งบึ้งบึ้ง จบจบแล้วเสร็จ